After Pavel's death, I was on my own. Somehow I had to reach Black Station. Ullman would meet me there and take me to Polis.
การป้องกัน หลังจากการเสียชีวิตของพาเวล เราเองก็เดินทางต่อไป จนสุดท้ายเรามาถึงที่สถานีแบล็ก เออร์แมนเองก็พบกับเราที่นั่น และพาเราไปต่อที่โพลิส มีเสียงระฆังตีนะ
Human? But how? Come here, quickly!
โอเค โอเค
You rarely see a man in those tunnels. Talk to the captain. We're in deep shit here.
เขาก็ตกใจนะ ครับ ประหลาดใจเลยแหละว่ามีมนุษย์เนี่ยออกมาจากอุโมงค์นั่น
Now, so are you.
แล้วก็อยากให้เราไปคุยกับกัปตันครับ ไหนล่ะกัปตัน ผมเหรอ <laughs> ทำไมเสียงมันดังจังวะแถว นี้
I don't know what the hell you're doing out here, but an extra gunman's always handy.
นี่เหรอ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น แต่ว่า
The passage to the station is closed off until the evacuation's complete.
มี พลปืนอีกคนหนึ่งมาช่วยก็ดี
Prepare for battle. Take whatever spare ammo is left in the stash. You're one of us now. Our squad is called Children of the Underground.
อยากให้เราเตรียมกระสุนให้พร้อม เพราะว่าเราเองจำเป็นต้องป้องกัน จนกว่าการอพยพจะเสร็จสิ้นครับ
Friends, we have to hold off the enemy for a few minutes more. I won't lie to you. This will be a nasty fight. But think of your loved ones back in the station. Any beast that gets through our line will show them no mercy. So lock and load. And let's teach these freaks how real men fight. Can you feel it?
ไฟพัง
Shit! What happened? Stay calm.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ไปไปมาเราเองจำเป็นต้องมาป้องกันสถานีนี้นะ แล้วก็มีลมอะไรไม่รู้มาด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
Get up! Everyone all right?
We've got casualties!
อ้าวมีคนเสียชีวิตแล้ว ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
Such a nice day today. Not boring.
Damn, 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 damn!
AK เหรอฮะ เอามาแทนปืนสั้นไหม ตอนนี้เอามาแทนปืนสั้นก่อนแล้วกัน เอ๊ะเหมือนใช้กระสุนเดียวกับปืนบัสตัดกันเลย อ้าวไม่ดีแล้วครับ เอากลับมา เอากลับมา
We're all dead men!
Наш гордый варяг, посади никто не желает.
ตรงนี้ได้ยินเสียงระฆังหลบหนีดังมากเลยฮะ ฉะนั้นเราจะออกมานิดนึง เฮ้ยออกมาแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะ cover me ใช่ไหมได้เลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่ง reload สิช่วยยิงให้ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มาจากไหนเนี่ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้ยเฮ้ย กระสุนหมด โอ้ตาย ร่างกายช่างเปราะบาง <laughs> เขาบอกว่าให้เรายิงด้วยกระสุน military grade ใช่ไหมฮะ เท่าที่อ่านดูจาก ช่วงนาทีชีวิตเมื่อกี้ครับตอนที่กระสุนหมดอ่ะโอ้ตรงนี้มีช็อตกันด้วย มา
We're all dead men. Die, cowards! Врагу не сдается наш гордый варяг, посади никто не желает.
เราน่าจะมี ที่หลบนะ หลบแถวๆนี้แล้วกัน <laughs> ผมว่าถ้าเรา เล็งดีๆนะก็คงไม่จำเป็นต้องยิงรัวๆขนาดนั้นฮะ เล็งประมาณที่คอของโนซารี่อ่ะ เผื่อไว้เพื่อให้ปืนมันส่ายขึ้นด้านบนด้วยนะฮะเพื่อจะได้เข้าหัวทันทีอ่ะ แล้วก็ ไม่ควรอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าถ้าตรงกลางเราต้องดูทั้งซ้ายและขวาไงเราอยู่หลังกำแพงดีกว่า มาเอากระสุนทหารออกมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไร อ๋อมีการปล่อยคลื่นสัญญาณนะครับ เนี่ยมันจะมีตัวทีเผลอนะฮะ ส่งเพื่อนมันลุยก่อนไง ถ้าเราอยู่มุมอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ยิงอะไรเนี่ยอ๋อต้องระวังนะเราดูฝั่งเราก็พอ โอ้ย ทำไมไม่ยิงวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายตอนนี้อย่าเพิ่งตายตอนนี้ หิวก่อน อ๋อกระสุนไม่มีหรือไง อ๋อ อ๋อเหมือนเราจะรอดชีวิตอยู่คนเดียวครับอ๋อนี่ยังไม่ตาย โอเคเอา AK มาแล้วกันแทนบัสตาร์ดกันแล้วนะ
Too many of the mutants broke through. Polis must be warned. But my fighting days are over, as you can see. I have a critical mission for you. Go up to our radio beacon, contact Polis, and broadcast the emergency message I have prepared. Good luck, brother.
ก็ด่านที่ไว้ปกป้องสถานีโพลิสเนี่ยพังไปแล้วครับ แล้วก็อยากให้เราเนี่ยไปที่ วิทยุสื่อสารนะแล้วก็ส่งไอ้เทปที่เขายื่นมาให้เนี่ย ไปให้ทางสถานีโพลิสฟัง บันทึกโน้ตหนึ่งเนี่ยก็จะเกี่ยวกันที่อาเทียมารู้สึกว่าเหมือนได้กลับบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ Exhibition น่ะ ซึ่งผู้คนที่นั่นก็เหมือนพวกเราตอนนี้ก็กำลังอยู่ในสถานีรถไฟต่างๆเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นบ้านของพวกเขาครับและตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้นะพวกเขาก็จะมีความหวัง เอ๊ะตรงนี้มอเตอร์ไซค์อ่ะ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ดูยังไงมอเตอร์ไซค์เนี่ย <laughs> คือพวกโนซารี่ฝ่าทะลวงด่านเข้ามาใช่ไหม ฉะนั้นเราต้องระวังนะครับ เราเอามีดออกมา อุ้ย นึกจะมาก็มา แล้วเราสั่นระฆังทำไมวะ ต้องฟังเสียงฝีเท้าให้ดีๆฮะ พวกนี้มัน lurker นี่ไวขนาดนี้ แล้วจะสั่นทำไมเนี่ย <laughs> มาอีกตัวฮะ ตรงนี้อาศัยความเงียบนิดนึงผมต้องฟังเสียงนะครับ มีบางตัวอยู่ข้างนอก ไงนั่นไงตัวอะไรวะ อุ้ย ตัวอะไรไม่รู้แต่ต้องยิงแล้วล่ะ เหมือนไอ้คลื่นเสียงเนี่ยทำให้เราบาดเจ็บด้วยนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นห้องที่ว่างเปล่า อ่ะฮิวก็ฮิวไม่อยากฮิวเลยเนี่ยเหลือ2เข็มแล้ว ก็ไม่มีอะไรนี่ ไม่มาทำไมเนี่ย เขาก็นอนในตู้รถไฟกันเหรอ โอ้โหไต่มาให้เห็นเลย เร็วมาก หลังติดกำแพงไว้ครับ พยาบาล ดูหลุมมันสิ ไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้ไหมน่าจะเข้าไปได้แหละแต่คงอันตรายนะครับ เฮ้ย มันเยอะจังวะมันมาเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ยผมว่ารีบไปดีกว่านะ ระแวงว่ะ อาเทียมระแวงอะบอกตรงๆ ต้องพูดด้วยต้องฟังด้วยเนี่ย โอ้ยเยอะเยอะ อะไรเนี่ย เป็น shotgun แบบ double barrel นะ อย่าล่วงลงไปอย่าล่วงลงไป ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เข้าไม่ได้ ข้างหลังมาตัวหนึ่ง อ้าวทางตัน แล้วต้องไปทางไหน โอเคไปทางซ้ายครับ ทางนี้เปล่าไม่ใช่ ที่นี่เหมือนห้องทำงานใครบางคนแล้วก็ มีเซฟมากมายฮะ ผมว่าที่เมโทรก็ไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะ บางทีอยู่ข้างนอกอาจจะง่ายกว่านะฮะ โอ้ยใส่หน้ากาก อุ้ยอะไร ล็อกเกอร์ฮะ อุ้ย คือได้ยินปีกฝีเท้านั่นไง ทำไมอยู่ดีมากดดันตอนนี้เนี่ย <laughs> โอ้ย รูเพียบเลยอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับแต่กดไปแล้ว <laughs> จะกดปัดหน้ากาก <laughs> แสดงว่าเครียดนะเนี่ยกดดันนะเนี่ยไปแล้วอึ๊บ โอ้ย ยิงเลยยิงเลยไม่ต้องถามแล้วล่ะ มีเสียงเด็กอยู่ในนี้ฮะ
Uncle, Uncle, come on, get up! We'll get eaten! Please wake up! Why are you sleeping? Let's go to Mom! You told me you'd take me to... Go away! Leave me alone! Mom told me not to talk to strangers. Please, Uncle, are you hurt?
เด็กคนนี้อยู่กับลุงที่ตายไปแล้วนะครับ
Say something! He won't wake up.
เขาไม่อยากให้เรา เข้าใกล้เพราะว่าแม่ไม่อยากให้คุยกับคน
I think he's dead.
แปลกหน้า
He's dead, isn't he? How? You'll take me? I don't know you, but if I don't, I guess I'll get eaten by the monsters.
อยู่ดีมันก็เอออเองครับว่าเราจะพามันไปด้วย
You have a gun? Okay, maybe I'll come with you then.
ทำไมเชื่อใจง่ายจังวะ
You can shoot the monsters, right?
มันจะตามเราไปด้วยครับแล้วเราก็ยิง monster ใช่ไหม เราก็เหมือนจะพองกหัวนะ
Okay. My name is Sasha. You shoot, and I'll watch your back.
เอา ทำไมเร็วจังวะ
I hate to leave Uncle here. I was visiting Uncle.
แถมมี เสียงตามเรา
He was taking me home when the monsters came.
ตลอดเวลานะครับ บันทึกหน่อย
They
<laughs> บันทึก3เนี่ยก็พูดถึงเด็กๆในเมโทรละครับคือบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเด็กที่เกิดในใต้ดินแบบนี้และไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์มาก่อนเนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์ใหม่แน่ๆนะ อย่างเด็กคนนี้ครับที่ผ่านนรกมาแต่ดูเหมือนเขาจะมีชีวิตชีวาแล้วก็เต็มไปด้วยความรื่นเริงอ่ะเขาก็พูดด้วยความสงบนะครับมองโลกในแง่ดีซึ่งก็ทำให้นึกถึงตัวเราครับนึกถึงตอนที่อยู่กับแม่แล้วก็สถานีถูกโจมตีโดยพวกหนู ตอนที่แม่ตายแล้วพวกหนูก็ตายหมดแล้วเนี่ยเราเองถูกช่วยไว้โดยซกคอยฮะ ซึ่งก็คือ พ่อเลี้ยงของเรานั่นเอง
jumped at him. He started shooting, but then a big Nosalis bit him in the neck. But Uncle is really strong.
ไอเด็กนี่ก็คุยถึงเรื่องที่ลุงของเขาเนี่ย
He killed it with a knife.
ยิงพวกโนซารี่นะไฟฉายหมดฮะ
You don't look as strong as Uncle. I'll have to help you, or we'll both get eaten.
ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่แข็งแกร่งเท่าลุงของเขาลุงของเองตายไปแล้วเห็นไหมน่ะ ซึ่งหลังจากที่เด็กนี่มาขี่คอเราครับแล้วก็หมุนเมาส์ได้ช้าลงนะ
There!
ผมว่ามันน่าจะมีอะไรอุดอุโมงค์มันได้บ้างนะเนี่ย อุ้ย เอาตายเลย ไปพร้อมกันซาชา
You don't look as strong as Uncle. I'll have to help you, or we'll both get eaten.
โอเคโอเคจะระวัง ผมจะระวัง
There!
เนี่ยเราเดินผ่านเนี่ยเอง แต่เด็กนี่ไม่มีหน้ากากแต่ว่าเราถอดหน้ากากออกได้ใช่ไหม ถอดออกเลย อุ้ยอะไรวะ โอ้ย เด็กมันจะไม่ตกใจเลยแต่อาเทียมตกใจแล้วอะ
I'm not allowed to touch it, but there's ammo in that locker.
เด็กบอกว่ามีกระสุนอยู่ในล็อกเกอร์
That one!
อ๋อดีมาก
I have a gun too. It's in a safe place till I'm old enough to shoot.
เขาบอกว่าเขามี ปืนเหมือนกัน
But you can borrow it when your gun wears out.
แต่ว่าจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเขาโตพอแล้วครับไม่ต้องใช้หรอก รีบไปดีกว่า
Hey, there's one crawling from the back!
อุ้ย
There!
ยังใช้กระสุนไฟอยู่เลยอะเปลี่ยนเนาะ
One more!
อะไรวะอะไรวะ รีบไปดีกว่าเนาะโอ้ย ระแวงเสียงมาก
Hey, look out! There's a hole!
อ๋อใช่มันมีหลุม เราระวังเรียบร้อยแล้ว
People should not throw grenades in here. Mom said the ceiling is weak and could come crashing down.
เขาก็เตือนนะครับ ว่าอย่าปาระเบิดลงไปอ่ะเพราะว่า หลังคามันพังง่ายอ่ะ ซาชาหลบไว้
There's one more!
There! There's one more!
นั่นแน่ จะไปยังไงอะต้องไปทางนี้ใช่ไหม
Hey, look out! There's one more!
โอ้โอ้ โอ้ซาชาไปเถอะซาชา ซาชา อาเดียมกลัวครับ เอ ลุยได้เหรอโอ้ตรงนี้ มีกุญแจ ซาชาอย่าเพิ่งตายซาชาติดเชื้อ
Are we really leaving the station? Cool! I've never been to the tunnels before.
โอ้
Mom says there's a scary place where the kids go missing.
ไปยังไงวะ
Mom says if the kids go too far into the tunnels, the mutants catch them and eat their brains, and then those kids become mutants and go chasing other kids.
เด็กบอกว่าเด็กไม่ เคยไปที่อุโมงค์นี้มา ก่อนครับแล้วก็ แม่ เขาเล่าให้ฟังว่าอุโมงค์นั้นนะ มันมีเรื่องน่ากลัว
Is that true?
ถ้าเด็กๆถูกจับตัวไปอะไรอย่างนี้ไง มันจะกลายเป็นพวกมิวแทนนะ ตรงนี้มีกับดักเนาะแล้วก็โอเคเป็นทางลง ก็กลับไปที่เดิมแล้ว ซาชาระวังหัว คือผมมักจะได้ยินเสียงด้านหลังอะแบบเบาๆอะเบามากอะ ไม่รู้ว่าตั้งระบบเสียงเป็นยังไงนะ จริงๆถ้าใช้แค่สเตอริโอซ้ายขวาก็คงจะได้ยินนะสงสัยจะตั้งเป็น surround ไว้แล้วก็ใส่หูฟังด้วยไง นี่อะไรเนี่ย
Wow! What's that up there? Wait, Uncle showed me a picture once. The sky. That's the sky, isn't it? It's like a painted ceiling. I'll be famous.
แต่ไม่แน่ใจนะครับว่า หลังจากที่
I saw the sky.
อัดเกมเสร็จแล้วอ่ะมันจะได้ยินแบบปกติหรือเปล่านะแต่เหมือนใน YouTube ที่ผมอัพไปอ่ะมันก็ได้ยินตามปกติฮะ แต่ว่าตัวผมเนี่ยคนเล่นเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเสียงที่อยู่ด้านหลังอ่ะ
Do you think we can climb all the way to the sky?
เด็กก็บอกว่าเราสามารถที่จะปีนขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ไหมไม่ได้หรอก
Wait, I don't really want to go this high. Don't drop me.
เด็กก็บอกว่าอย่าปีนขึ้นไปสูงเลยมันกลัว เราต้องไปทางไหนอะทางนี้ฮะ อย่ากลัวไปชนถังเลย มีเสียงผู้หญิงพูดถึงซาชานะครับ
Mom! Mommy! That's my mom! Let's go!
โอ้แม่ของมันเอง <laughs>
She's looking for me! Let me go! Let me go to her!
Thanks, man. Do you have any idea how much that boy means? His father is really important to all of us, and if his son died, well, that would have killed him.
How did you get here? Uncle is dead, Mom.
And without him, we'd all be done for.
But this man took me on his shoulders.
Thank you.
I helped him shoot the monsters.
โอ้ซาชาตอแหลมากอะ
Mom, I saw the sky.
Oh, God.
Mom, I saw the sky.
Poor Serozha. Thank you for saving my son. I can never repay you. But take these cartridges, at least it's something.
โอ้กระสุนเหรอไม่เอาครับ เอาไปเถอะ เดี๋ยวเราขโมยเอาก็ได้
All right, let's go.
The Black Station is not far from here, but this tunnel goes the other way.
เอาไฟไหม้อีกโอ้
You need to go up to the surface. Be careful, new creatures have appeared there. Nazis. They've built an outpost in the destroyed building just outside. At the square, you will find an underground crossing leading to Black Station. I will mark it
เขาบอกว่าสถานีแบล็กเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลนะครับแต่ว่าเรามีศัตรูตัวใหม่กับพวกนาซีมันสร้าง outpost สร้างบังเกอร์นะเราต้องหาทางผ่านพวกมันไปเพื่อไปถึง Black Station บันทึกอะ แม่ของเด็กคนนี้ก็ ยื่นกระสุนมาให้เราครับและเราเองก็มีตัวเลือกนะครับว่าจะรับหรือไม่รับตัวอาเทียมเนี่ยสงสัยนะครับว่า มันเป็นแบบนี้ได้ไงนะจากเมื่อก่อนที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ตอนนี้กลายเป็นดูแปลกประหลาดไปซะแล้ว แล้วโลกทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้นะแล้วเราควรจะทำยังไงดีปฏิเสธรางวัลหรือว่ารับรางวัลนี้ไป <laughs> ก็นี่สินะพวกคาราวานอพยพ ช้อปปิ้งกันก่อน
Blows your target to pieces. Good deal. Special offers, discounts. Best guns from the Forge Masters.
อันนี้เราขาย AK นะฮะ ได้ 44 กระสุนเหรอ โอเค เพราะว่า AK มันไม่ได้ modify ครับ เราจะไปหาเอาข้างหน้านะ ฉะนั้นตอนนี้ก็ขายเอากระสุนไปก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรดีฮะ <laughs> กระสุนก็เอาไปยิงได้แหละ อ่ะประตูเปิดแล้วครับ เราจะมุ่งหน้าออกไปข้างนอกกัน